ปิดท้ายกันที่ความน่ารักนะของช้างแสนรู้นะคุณผู้ชม
อืม
หลวงพ่อพุธวัดไพรพัฒนานะคะ ก็บอกว่าตอนนี้มีช้างในวัดทั้งหมดเนี่ยแปดเชือกนะคะ
อืม
มาจัดแสดงโชว์ให้นักท่องเที่ยวได้ชม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในระลอกที่สองค่ะ พาคุณผู้ชมไปชมความน่ารักของช้างแสนรู้นะคะ อันนี้เป็นที่ตลาดวัฒนธรรมอาเซียน วัดไพรพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะ พากันไปชมความน่ารักของช้างแสนรู้จำนวนสี่เชือก ซึ่งหลวงพ่อพุธวายาโมประธานมูลนิธิหลวงปู่สวง เจ้าคณะอำเภอภูสิงห์ แล้วก็เป็นเจ้าวาดวัดไพรพัฒนาเนี่ยนำเอาช้างทั้งหมดมาทำเป็นปางช้างนะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาชม แล้วก็ศึกษาธรรมชาติของช้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าชายภูดอยนะ
อืม
อันนี้เป็นช้างนะคะแต่เขาตั้งชื่อให้ว่าเจ้าชายภูดอย
ค่ะ
เป็นช้างพลายแสนรู้ สามารถที่จะทำตามคำสั่งของควานช้างได้อย่างน่ารักมาก อย่างเช่น เมื่อได้รับอาหารจากนักท่องเที่ยว ก็จะส่งเสียงร้องขอบคุณ อันนี้ย้ำว่าเป็นช้างไม่ใช่น้องหมานะคะเนี่ยน่ารักมากนะคะ
อืม ค่ะ อะฮะ
คือ
ไม่ได้ยกขาหน้านะยกงวง <laughs>
ไม่นะยกงวง <laughs> ยกงวงนะคะ ประหนึ่งเป็นน้องหมานะคะ
อืม
และเมื่อหลวงพ่อพุธเนี่ยมายืนให้อาหารอยู่ด้วยเมื่อสักครู่ที่เห็นเนี่ย เจ้าชายภูดอยก็จะอืมนะ
อืม
จะมีความแบบเขาเรียกอะไรแบ๊วๆคุกเข่านะ คุกเท้าคู่หน้าลงคู่กัน ลักษณะเหมือนกับการพนมมือของคนจากนั้นเนี่ยก็จะเอางวงที่อวบอ้วนเนี่ยนะคะ
อืม
รับอาหารซึ่งเป็นท่อนอ้อย พร้อมทั้งส่งเสียงร้องเพื่อเป็นการขอบคุณ แล้วพอกินอ้อยเสร็จแล้วนะ ก็จะลุกขึ้นยืน และหากว่ามีผู้ให้อาหารอีก ควานช้างเนี่ยจะสั่งบอกว่าร้องขอบคุณสินะ เจ้าชายภูดอยก็จะเหยียดเท้าไปข้างหน้า
อืม
ย่อตัวลง แล้วก็ส่งเสียงร้องขอบคุณ ตะมุตะมิสุดๆนะฮะ
อา ร้องยังไงดี
ฮะ แป้นแป้น แป้นแป้น
<laughs> อา
นะคะ
อะ นอกจากเจ้าชายภูดอยแล้วเนี่ย ก็ยังมีช้างอีกสาม
ค่ะ
เชือกด้วยกันนะคะ นั่นก็คือน้องทัดดาว น้องน้ำฝน แล้วก็น้องสาวจันหอม
อื
นะคะ เขาบอกว่าทั้ง
ม
สาม เชือกเนี่ยก็จะเชื่องแล้วก็แสนรู้เช่นกันนะคะ เมื่อรับอาหารแล้วก็จะเอางวงมาแตะกับมือของผู้ให้อาหารเพื่อเป็นการขอบคุณ ซึ่งก็ปรากฏว่านักท่องเที่ยวที่ไปชมค่ะ พากันประทับใจนะคะ กับความแสนรู้ของช้างทุกเชือกเป็นอย่างมาก นายจรูญโรจน์ชัยโคตรนะคะ เป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามากับครอบครัว มาเที่ยวที่ เอ่อ ตลาดวัฒนธรรมอาเซียนวัดไพรพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย เขาบอกว่ารู้สึกประทับใจเลยนะคะ กับความแสนรู้และความน่ารักของช้างทุกเชือกเป็นอย่างมาก ซึ่งการที่วัดไพรพัฒนานำเอาช้างมาทำเป็นปางช้างขึ้นมาเนี่ย เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชม ต้นเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากด้วย เนื่องจากว่าจะทำให้นักท่องเที่ยวได้ชมธรรมชาติของช้างอย่างใกล้ชิด ไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงจังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่มีช้างจำนวนมาก นับว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ
ด้านพระครูโกศลสิกขกิจนะคะหรือว่าหลวงพ่อพุธก็บอกว่าเจ้าของช้างทั้งหมดเนี่ยก็เป็นลูกหลานของญาติโยมนะคะที่นำช้างมาจากภูเก็ตก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนื่องจากได้รับความเดือดร้อนในการทำมาหากินก็เลยกลับมาอยู่ที่สุรินทร์เนี่ยแหละอาตมาภาพจึงได้อำนวยความสะดวกในการจัดสถานที่รองรับให้ควานช้างแล้วก็ช้างทั้งหมดนั้นได้พักอาศัยอยู่นะคะโดยช้างที่นำมาครั้งแรกเนี่ยมีจำนวนสี่เชือกแล้วก็จะมีช้างเนี่ยมาเพิ่มอีกสี่เชือกรวมเป็นตอนนี้แปดเชือกด้วยกันนะคะซึ่งก็จะมีการจัดแสดงของช้างขึ้นมาในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์คาดว่าจะเปิดการแสดงของช้างได้ภายในสองสัปดาห์นี้
อืม
เนื่องจากว่าจะต้องจัดเตรียมสถานที่ให้มีความพร้อมทุกด้านนะคะซึ่งปางช้างแห่งนี้ก็จะเป็นอีกแห่งหนึ่งละที่จะได้เอาไว้บริการนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็พุทธศาสนิกชนทั่วไปในการจะนำลูกหลานครอบครัวมาชมความน่ารักของช้างแสนรู้หลังจากที่พากันไปกราบไหว้ขอพรจากหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินที่วัดไพรพัฒนาเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ก็เป็นความน่ารักนะคะของสัตว์โลกที่เป็นเพื่อนร่วมโลกของเรานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ไปกันได้นะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ